ถามยังไงบ้าง
ครับผมก็นี่ครับนี่เลยครับผมโค้กชวนแยก
แลกลุ้นโชคกับ Trash Lucky ครับ
แลกลุ้นโชคกับ Trash Lucky นะครับผมก็เป็น collaboration กับทางโค้กกับทาง Trash Lucky นะครับเป็นปีที่ 5 แล้วนะครับผมก็ชวนทุกคนมาแยกขยะกันนะครับ
ครับผม ใช่ แยกขยะทำรีไซเคิลกันครับผมมาเป็นปีแรก ใช่
แยกขยะกันแล้ว
ใช่ปกติคือผมมาจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ sensitive เรื่องการทิ้งขยะนะตั้งแต่เด็กแล้วผมเป็นคนที่ไม่ชอบแบบ เห็นเวลาเห็นขยะหลายแบบเนี้ยเราขัดใจเราอยากจะทิ้งให้มันแบบตรงถูกที่ใช่
ถูกที่ ของผมจะเป็นที่บ้านมากกว่าครับผมคือผมว่าด้วยความที่อาจจะไม่ได้เป็นคนทำ <laughs> ความสะอาดบ้านเองด้วยส่วนใหญ่เป็นทางคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ถูกสอนมาให้แยกขยะตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เป็นแบบเป็นอะไรที่ที่บ้านทำอยู่แล้วด้วยครับผมใช่
ใช่
อย่างมาปีที่สองแยกขยะอีกขึ้นไหม
แยกขยะเก่งขึ้นไหม ก็ <laughs> จะบอกว่าเก่งขึ้นไหม ก็มีความรู้มากขึ้นครับผมแต่ว่าก็
รู้มากขึ้น
อย่างที่พูดก็คือว่าของที่บ้านก็เป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นคนแยกให้เหมือนเดิม
ครับ
ก็เลย มีความรู้มากขึ้นแต่ว่าอาจจะยังไม่เคยลงมือทำครับผม
ขอดูเชี่ยวชาญนะ
เมื่อกี้ดูเชี่ยวชาญอยู่
ชำนาญดูแบบเร็ว
ดูแบบดูแยกเร็วใช่ไหมเอาจริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆแหละเพราะว่าแฟนๆที่มาร่วมกิจกรรมเป็นคนช่วยเรา
ครับผมใช่ครับ
จริงใช่ใช่
แล้ววันนี้มีการแยกขยะ
ผมว่าจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญนะเพราะว่าอย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่า คือทุกวันเนี่ยเวลาเราใช้ของเสร็จมันก็จะเกิดขยะเนาะผมเลยรู้สึกว่าการที่เราแบบแยกขยะให้ถูกที่เนี่ยมันก็จะส่งผลดีต่อโลกเราด้วยนะ
ครับผมแล้วก็นอกจากส่งผลต่อโลกเรามันก็ง่ายขึ้นกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับขยะด้วยถ้าพูดในความเป็นจริงเนาะก็
ครับ
นอกจากช่วยสังคมแล้วก็ช่วยอนาคตเราด้วยก็ช่วยพวกพี่ๆเขาด้วยเหมือนกันครับผม
งั้นฝากบอกแฟนคนเข้าไปแยกขยะ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับโค้กชวนแยกลุ้น <laughs> โทษครับโค้กชวนแยกแลกลุ้นโชคกับ Trash Lucky นะครับผมก็นอกจากการแยกขยะแล้วยังมีของรางวัลนะครับผมและ
แลกลุ้นโชคกับ Trash Lucky ครับผม
point ต่างๆนะครับที่ได้จากการแยกขยะกับ Trash Lucky นะครับผมก็ลองไปดูและฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผมซึ่งกิจกรรมจะมีตั้งแต่วันนี้เนาะจนถึงวันที่31ธันวาคมนี้นะครับก็ฝากด้วยครับ
ครับผม
นี้ก็ยังห้างแตกเหมือนเดิมนะคะปอนด์ภูวิน
โอ้ยเอาจริงๆก็ต้องขอบคุณทุกคนมากจริงๆเพราะว่าพวกเราสองคนก็ช่วงนี้ถ่ายซีรีส์เนาะก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้มาออกอีเวนต์มางานคู่เท่าไหร่พอวันนี้มาก็ตื้นตันใจได้รับรางวัลจากแฟนๆ
สาธุครับ ครับ ใช่ ใช่ ครับผม ครับก็คิดถึงทุกคนมากๆไม่ได้เจอกันนานมากๆใช่ไหมใช่
ครับใช่ เต็มเลยวันนี้ตื่นเต้นมาก
ก็ไม่ได้เจอกันนานมากๆครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาหากันวันนี้ครับ
มาแบบ all in ใช่
ขออีกรอบครับไม่ได้ยิน อ๋อใช่ครับ
ครับใช่ครับใช่ก็เพลงเพิ่งปล่อยไปเอาที่เราก็มา support เพื่อน เอาหน่อยเอา ครับก็
กี่รอบคะไปกี่รอบ
โอ้คุณเต้นไปเยอะมากเลยนะคุณโผล่ช่องคนอื่นเยอะมากเลยนะ
มีใครให้มากกว่านี้ไหม
ประมาณ 3-4 รอบ อะไรนะครับ
มีใครให้มากกว่านี้
support กันครับ support ใช่ใช่ใช่
มีเป็นไงบ้างคะ
ครับผมก็ สักที <laughs> ครับไม่แต่ก็ได้ปล่อยเพลงใหม่แล้วครับผมก็หายไปปีหนึ่งกับการปล่อยเพลงครับผมก็ฝากทุกคนติดตามมันด้วยนะครับเพลงใหม่นะครับชื่อ All In นะครับบน YouTube ของ Riser Music และ Streaming ทุกแพลตฟอร์มนะครับ ใช่ใช่ก็เป็นแนวที่แปลกใหม่สำหรับเราเหมือนกันก็ ถ้าพูดยอมรับตามตรงก็อาจจะไม่ใช่แนวที่ถนัดมากขนาดนั้นแต่ก็พยายามทำให้เต็มที่ครับผม
ไม่ได้ถามก่อนเลยไม่เห็นนะคะ
พูดทำได้ดีครับทำได้ดีเลยใช่จริงๆแล้วก็ผมก็ดีใจกับเขาด้วยที่แบบได้ปล่อยเพลงนี้เหมือนกันใช่ All In
ท่าไหนของเขาที่เราชอบบ้างไหมคะ
กล้าเพลง All In นะผมชอบนะ
เราก็ทำแล้วหันข้าง
นะครับ
ก็หันไปทางนู้นเลย
อันนี้เป็นแฟนทุกคนดีกว่า
แต่หันข้างมันจะไม่เห็นกล้องนะ
เออ
กล้องจะไม่เห็นหน้านะ
เนี่ยจะไม่เห็นเลยเนี่ย
ก็ยอม
มาแล้วทุกคนสาววายหมดเลย
แต่ว่าปีนึงที่ผ่านมาแต่ว่าพัฒนาการเราดีขึ้นเยอะใช่ไหม
ก็พัฒนาการดีขึ้นเยอะไหมก็เอาจริงๆขอไม่กล้าพูดครับ <laughs> ไม่กล้าพูดด้วยตัวเองว่าพัฒนาดีขึ้นเยอะไหมแต่ก็พยายามพัฒนาตัวเองเรื่อยๆครับ
แต่การเต้นก็ว้าวเหมือนกัน
โอ้ขอบคุณครับก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถนัดมากแต่ก็เป็นสิ่งที่พยายามปรับปรุงเรื่อยๆครับผมพยายามฝึกเรื่อยๆครับ
ครับ จริงๆบอกว่าจะพูดเลยว่าทำได้ดีมากนะครับผมก็อย่างที่บอกเลยว่าผมตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาวันแรกจนวันนี้ผมเห็นแล้วว่าภูวินก็พัฒนาขึ้นเยอะมากเรื่องการเต้นผมแบบผมบอกเลยว่าคุณเก่งมากๆตอนนี้ใช่รอดูใน fan con เลยครับ
ไปไหนไปไหนก็ไปไหน
ครับ
ก็เลยค่ะสามรอบ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับเจอกันนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก
<laughs> เจอทุกคนนะครับ
เจออะไรในนั้นบ้าง
ผมรู้สึกว่าทุกคนจะได้เห็นแบบพวกเราสองคนในเวอร์ชันที่โตขึ้นแล้วกันใช่อย่างแรกเลยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบทำให้บัตรโซเอาทั้ง3รอบนะครับผมก็ดีใจมากๆแล้วก็จะทำให้เต็มที่แน่นอน
ครับ ครับผม ครับผมแล้วก็รอดู performance เลยครับผมก็มีคุยกันไว้มีแผนกันไว้หลายๆ
ครับ
performance เลยก็ ตอนนี้ก็เป็นช่วงรอนิดนึงครับผมก็เดี๋ยวรอคิวพวกเรา
ช่วงรอนิดนึง
เข้าสู่การซ้อมปุ๊บก็จะเริ่มกันอย่างเต็มที่ครับตอนนี้ก็ยังเป็น
process ในการแบบ
ภาพในฝันอยู่เป็นภาพในห้องประชุมอยู่ตอนนี้ครับผมเหลือลงมือทำฮะ
ใช่
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยหมดแล้วครับใช่ครับมีการคุยเรื่องเพลงหรือว่าเลือก sequence ไว้แล้วครับ
ครับผมก็คุยกันแล้ววางแผนกันแล้ว
ใช่
เหลือทำ
อุ้ย ครับผมจะมีความแบบผมว่ามันเป็นในเรื่องของการเดินทางมากกว่าใช่เพราะว่าอย่างธีม fan con ของพวกเราก็มันมาในนาม Rendezvous
ใช่ครับผมซึ่งแปลว่าจุดนัดพบ
ใช่ครับ ครับ
ครับแล้วก็ธีมของเราก็เป็นรถไฟซึ่งถึงแม้ว่าจะเห็นโปสเตอร์ว่าเป็นแบบรถไฟย้อนยุคนิดนึงแต่ว่า ของเราก็จะเป็นทุกแบบเลยครับทุกสถานีก็จะพาไปตามสถานีต่างๆพาไปตาม
สถานี ใช่
journey ของเราครับผม
แสดงว่า3 วันคือว้าวหมดเลย
3 วันคือว้าวหมดเลยจะพยายามให้ว้าวครับจะพยายามให้ว้าวก็เผื่อบางคนมาดูซ้ำก็จะได้อรรถรสใหม่ๆด้วยครับผม
จะพยายามไม่ว้าวใช่ เอาเรื่องใหม่ๆครับ
จะแตกต่างกันมากไหมในแต่ละวัน ขออุบไว้ก่อนแล้วกันว่ามากหรือไม่มากแต่ว่าบอกได้ว่าแตกต่างแน่นอนทั้ง 3วัน
เอาไว้ก่อนใช่ แตกต่างแน่นอน ผมว่าน่าจะพยายามได้ว้าวว้าวว้าว
แต่ก็จะพยายามให้เท่ากันทั้ง3วันครับเพื่อไม่ให้
ใช่
คนที่ดูวันแรก
อ่า
และคนที่ดูวันสุดท้ายไม่เท่าเทียมกันด้วยเพราะว่า ทุกอย่างมันก็เขาเรียกว่าอะไรต่างโชว์ก็เป็นต่างโชว์ของมันเองครับผม
ครับ
เป็นอะไรที่เรารู้ว่าแบบว่าเฮ้ยที่ทำครั้งไหนแล้วต้องทำครั้งนี้
ผมว่าเป็นการโชว์ skill
การโชว์ skill
เพราะว่าเราสองคนยังไม่เคยมีเวทีที่ได้เป็นเวทีของเราสองคนเองจริงๆครับผม
แบบ ใช่ครับใช่ก็นี่ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราแหละที่ได้จัด fan con และได้โชว์เต็มรูปแบบด้วย
ครับผม
ใช่
ถ้าว่าง่ายๆก็เป็นครั้งแรกที่ขึ้นคอนเสิร์ตของตัวเองด้วยก็ได้ก็เลย ถึงแม้ว่าอาจจะเคยขึ้นรวมมา บ้างแต่ว่าก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ครับผม
ครับ ต่างกัน
ใช่ก็ยังลุ้นกันอยู่เลยว่าจะโฮกัน
ด้วย
โฮกันได้ไหม
แต่ว่าจะทำให้เต็มที่ครับ
ครับ โอ้รถไฟเหาะอาจจะยังครับผม
แต่ยังนะใช่อาจจะยัง
ไม่ใช่อะไรนะผมกลัว
ครับ
โอ้โห
โอ้โหอันนั้นอาจจะยังเหมือนกันนะ
อาจจะยัง
ครับผม
ครับก็อย่างที่เคยบอกไปว่าอยากให้แบบว่าภูวินจริงได้โชว์ skill อย่างเต็มที่ก็พอแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการร้องการเต้นก็จริงๆแล้วเดี๋ยวจะได้เห็นกันแน่นอน
ครับผมทั้งหมดเลยจริงๆ
ทั้งหมดเลยทั้งพวกเราสองคนเลย
อย่างเพลงคู่ก็จะเสิร์ฟเหมือนเดิม
ยังเสิร์ฟเหมือนเดิมก็
ต้องรอดู
ยังก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีมา มีอะไรให้โชว์กันเหมือนเดิมครับผมแต่ว่าก็เพลงที่เป็นของตัวเองกันอยู่แล้วแล้วก็ของเราทั้งสองคนอยู่แล้วก็
ให้ติดตามบ้างครับผม ครับ
มีในคอนเสิร์ตครับผม
มีในคอนเสิร์ต
ก็เดี๋ยวเลือกมาตามโชว์เลย
ได้
เอสนะคะ
Guest เขาถามถึงเรื่อง
อะไรนะ
guest
อ๋อ guest
guest จริงๆแล้ว
อันแน่
อยู่ใน process อยู่อยู่ใน process
พูดตามตรงนะพี่ คิวไม่มีใครได้เลยอ่ะ
ใช่หาคิวยากกว่า
ปัญหา ตอนนี้ปัญหาไม่ใช่เรื่องการเก็บความลับว่า guest เป็นใครนะปัญหาคือต้องหา guest ให้ได้ก่อน
ใช่ เฮ้ย
ฮะ
บอกไม่ได้สิครับโถเนี่ยจะว้าวได้ยังไง ถ้าอยากรู้ก็ต้องมาดูกันใน fan con
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับผมเดี๋ยวอันนี้เซอร์ไพรส์ขั้นสุดยอดความลับขั้นสุดยอดครับผม
ขั้นสุดยอดจริง ครับ
อะไรนะเครียดครับเครียดมากเลยครับพี่เครียดมากเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้
เครียดเครียด
guest มันหมดโลกแล้วจริงเหมือนกันแบบ
เคสหมดโลกแล้วใช่
คือ ใช่พี่คือแบบ ติดต่อใครใครก็ไม่ว่างเขาเข้าใจมันเป็นช่วงสิ้นปีด้วย
ไม่ว่างจริง ใช่
ทั้งไม่ว่าจะในค่ายนอกค่ายหรือทุกคนอะไรก็ตามก็แบบไม่ว่างกันหมดเลยครับผม
ครับ ใช่
ต่างคนต่างมีโปรเจกต์ของตัวเองหมดเลย
มันเขาเติมที่ค่ะ ว่าค่ะ
ชวนคุณสถาพรเลยเหรอครับโอ้อันนี้ก็อาจจะยังนะ
อยากเหมือนกันครับอยากชวนเหมือนกันครับแต่ว่ายังไม่กล้าเล่นกับระบบครับผม
กล้าเล่นกันระบบใช่ครับ
ยังอยากอยู่ค่ายนี้อยู่ครับ ครับผมก็ขอฝากติดตาม Rendezvous Fan Con ด้วยนะครับผม
ครับผมใช่ครับก็เป็นแฟนคอนของพวกเราครั้งแรกนะพวกเราก็ทำให้เต็มที่นะครับตอนนี้ก็บัตรโซเอาแล้วแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้บัตรก็สามารถซื้อ live streaming ได้นะครับ
ครับผมบน Thai Ticket Major นะครับผมเล่นวันที่31ตุลาคมนะครับแล้วก็วันที่1และ2พฤศจิกายนนะครับ
ครับผม
ขออนุญาตอัปเดตซีรีส์นิดนึง
ครับ
ครับผม
ชาวเน็ตบอกถามอัปเดตเป็นไงบ้างซีรีส์ของเรา
ได้ครับชาวเน็ต ตอนนี้เราถ่ายทำไปได้แล้ว21 คิว
20 21 ใช่ก็จริงๆแล้วเดี๋ยว
21 คิวใช่ครับ คืนนี้แหละ
คืนนี้ก็ต้อง คืนนี้ต้องนั่งรถตู้กันไปเขาใหญ่เพื่อไปถ่ายกันด้วยครับผมก็เดี๋ยวไปอยู่เขาใหญ่กันยาวๆครับผมก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ก็ถ่ายทำมาเกินครึ่งทางแล้ว
รถตู้กันไปเขาใหญ่ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ เกินครึ่งทางแล้วใช่ครับใช่ครับได้ติดตามกันเร็วๆนี้แน่นอนครับ
ได้อีกไหมที่คนถามแบบ เขา
ไปนะครับ
คุณชายภูวินเมื่อไหร่จะเข้ากอง
ใช่ก็ ที่ผมบอกไปว่าทุกคนได้เข้ายกเว้นผมเพราะวันนี้โฟร์ทก็เข้าไปแล้วครับผมก็เหลือผมคนเดียวนะครับซึ่ง ถ้าตามคิวคือเร็วๆนี้ ก็หวังว่าจะเป็นเร็วๆนี้เหมือนกัน ลุ้นอยู่เหมือนกันลุ้นอยู่เหมือนกันเพราะว่าตื่นเต้นครับผมเพราะว่าเห็นพวกพี่ๆน้องๆส่งรูปในกองมาส่งภาพฉากเอยส่งภาพ character กันเอยแล้วแบบโอ้รู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นมากแล้วก็น่าเล่นมากๆครับผม
โอเค
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ